เอาเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ความเดิมตอนที่แล้ว
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะเขาให้หลีกเลี่ยงการรุนแรงนั่นแล้วก็ เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบ
แพ้แล้ว ตอนที่2ล้างแค้นณเรือนจำไม่ได้จำไม่ได้อะลืมไปแล้ว เฮ้ยลูกพี่ตายยังฟะ
กูยังไม่ตาย
เออตอนเนี้ยผมได้สั่งลูกน้องอ่ะให้เป็นคนหาคนที่จัดการลูกพี่แล้วลูกพี่คิดว่าไงอ่ะ
ก็ดี แล้วหลังจากนั้นนายจะทำไงต่อ
หลังจากนั้นอ่ะผมจะจัดการมันให้เหมือนจัดการลูกพี่อ่ะ
ระวังด้วยล่ะ มันเก่งมาก
รับทราบอ่ะฮัลโหล จริงดิ ลูกพี่ตอนนี้ผมเจอพวกมันแล้วผมขอตัวไปจัดการก่อน
ฝากซื้อข้าวผัดกับโอเลี้ยงให้ด้วยนะเว้ย
เฮ้ยหวัดดี แกใช่ไหมไอเด็กเกรียนที่ชื่อเต้นนะ
ออกไปเกะกะกูจริงแกสินะไอ้เต้ที่จัดการพี่เสือวันนี้แกตาย
เออ
ได้เลย BB System Standby Basic Form Application ชื่อของฉันคือ
แปลงร่าง
KamenriderBB ฉันจะจัดการแกเอง
เฮ้ยมึงอย่ามาเป่ายิงฉุบนะเว้ย
ก็ได้ นายจะเอาอะไรล่ะที่มันไม่รุนแรงอ่ะ
งั้นเรามาเล่นนี่ไง
ไอ้นี่มัน
turn ของฉันดอเรียกมังกรเด็กมาตั้งโจมตีจบ turn
turn ฉันรอ ขอหมอบ monster ไว้หนึ่งใบและเซตการ์ดไว้หนึ่งใบจบ turn 30 นาทีผ่านไป
ตอนนี้แกมี life point แค่888 turn นี้แกจบแน่
ไม่มีทางสลอก
ฟิวชั่นมังกรในมือและบน field เรียกมังกรห้าหัวออกมา
โจมตีเข้า life point KamenriderBB กับดักทำงาน
การ์ด
Time up เมื่อผู้สู้สั่งโจมตีเข้ามาขอให้ผู้สู้จบ turn turn ฉัน draw ขอใช้การ์ดเวทมนต์เฮอริเคนเจอร์ทำลายการ์ดบนมือของนาย
เฮ้ยการ์ดของฉัน
ใช้การ์ดเวทมนต์ Special Summon เรียก monster แบบพิเศษจากบน deck หนึ่งตัว โอเคมอนกากๆและใช้การ์ดเวทมนต์ Limited Card ซึ่งสามารถเอาการ์ดจากใน deck ได้หนึ่งใบ ฉันขอเลือกการ์ด THSL ใช้การ์ดเวทมนต์ THSL ความสามารถของ THSL เมื่อเราใช้การ์ดเวทหรือกับดัก ที่มีตัวอักษรนำหน้าว่า THSL สังเวยการ์ดหนึ่งใบบนสนาม เพื่อเรียกเมพเจ้าตองออกมาตั้งโจมตี ด้วยพลังแห่งพระเจ้าตองทำให้เจ้าแพ้ทันที
อ้ายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบอีน้องคนงาม
เตรียมตัวพบกับเมดเสียงมอเตอร์ไซค์ทางเดี๋ยวลองทำดู Channel เร็วนี้นะครับ